เอาหยุด
รอที่นี่ก่อน พี่จะไปวางระเบิด พอใจโจ
รัฐเวียงฟ้าจงเจริญ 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 รัฐเวียงฟ้าจงเจริญ
ตกลงเขายึดเมืองไหนไปบ้างแล้ว
โดนพวกมันยึดไปแล้วรวมทั้งสิ้นห้าเมืองครับ
ท่านครับ ผมขออนุญาตบุกถล่มมาเลยครับ
ใจเย็นครับ
นี่พวกมันยึดเมืองคืนได้ห้าเมืองแล้วเหรอ
ครับ แต่ยังไม่มีวี่แววว่าเจ้าห่มเมืองจะปรากฏตัวเลยครับ
ต้องเป็นฝีมือไอ้เคนไอ้ละพิน และพวกกองกำลังกู้ชาติแน่ๆเลยพ่อ
ไม่แน่ว่ารัฐเวียงฟ้าของเรา จะเกิดการกบฏขึ้นอีกครั้งแล้วครับ
ฉันจะไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นเด็ดขาด
เจ้าเมืองอย่าทิ้งพวกเราชาวรัฐเวียงฟ้า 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 เจ้าเมืองอย่าทิ้งพวกเราชาวรัฐเวียงฟ้า
กล้าดียังไง ไหน ใครมันจะลองดีเอง
นี่คือบ้านใหม่ของพวกเราครับพ่อ
อยู่ที่นี่สบายใจได้ครับเมืองนี้ทั้งเมืองกลายเป็นของเราเรียบร้อยแล้วครับ
เมืองข้างเคียงที่อยู่รอบๆก็มีแต่ชาวบ้านสนับสนุนพวกเราค่ะ
ถ้าอย่างนั้น ข้าขอแต่งตั้งให้ที่นี่ เป็นฐานบัญชาการชั่วคราวของเรา
แปลว่า เราจะไม่กลับไปที่หมู่บ้านเทาอินแล้วเหรอคะ
ใช่ เราจะอยู่ที่นี่ จะสู้เพื่อเอาชัยชนะกลับคืนมา ให้ประชาชนรัฐเวียงฟ้าให้ได้